มาปิดท้ายกันนี่จำได้ไหมภาพยนตร์เรื่อง The Interview เนี่ย
ค่ะ
ที่โอ้โหมีกระแสข่าวออกทาง ซี เอ็น เอ็น ออกหลายสื่อเหลือเกินในเรื่องของเกาหลีเหนือ
โอ้โฮ ใช่ ว่าจะแบบ
ที่ไม่พอใจอ่ะมีอะไรที่คุณได้ยินมั่ง
มาก่อการร้าย ว่าจะแบบ
เออ
เอ่อ แบน แล้วก็ว่าจะทำอะไรนะ
ใช่
ทำให้ระบบล่ม
ถูกต้อง
แฮกเกอร์ต่าง ๆ
นะครับและอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทาง Sony Pictures เองก็ตัดสินใจว่าอ่ะโอเคถ้างั้นไม่ฉายเรื่อง The Interview แล้วกันเนื่องจากกลัวว่าจะเกิดการก่อการร้าย
อ๋อ
แต่ล่าสุด
ไม่ฉายรอบปฐมทัศน์
แต่ล่าสุดฉายแน่นอนนะครับโดยคนที่
อา
back up อยู่ข้างหลังคือใครครับบารักโอบามาฮะ สุดยอดจริงๆอ่ะมหากาพย์เรื่องกรณีฉาวนะครับของหนังเรื่อง The Interview นะครับยังมีให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับล่าสุดก็มีข่าวดีสำหรับใครที่อยากชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์นะฮะตอนนี้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนช่วงแรกนะครับ Sony Pictures ตัดสินใจครับที่จะนำหนังเรื่องนี้กลับ
I'm Agent Lacey with Central Intelligence. You two are going to be in a room alone with Kim.
มาฉายในโรงภาพยนตร์ยี่สิบห้า ธันวาคมฉลองคริสต์มาส ตามกำหนด
The C I A would love it if you could take him out.
เดิมเป็นที่ เรียบร้อยแล้ว คนที่สนับสนุนอยู่ข้างหลังก็คือประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาบารักโอบามาครับ
No, uh, take him.
โดยการฉายในครั้งนี้นะครับจะเป็นการฉายแบบจำกัดจำนวนโรงนะครับจะฉายเฉพาะในเครือภาพยนตร์ของ Plaza Atlanta นะครับแล้วก็ Alamo Drafthouse Cinema ที่มีโรง
Preceding the interview, you will shake Kim's hand and give fatal dose of poison.
ฉาย อยู่ในหลายๆรัฐ เช่นแคลิฟอร์เนียโคโลราโดลุยเซียนา
It is critical you touch nothing.
มิชิแกน มิสซูรี นิวยอร์ก เท็กซัส และเวอร์จิเนียนะครับซึ่งใน อนาคตก็น่าจะมี
Has suffered significant damage.
การขยายวงกว้างมากขึ้น
There were threats against its employees.
ตอนนี้ทางประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับก็ได้ออกแถลงการชื่นชมนะฮะในการ
I am sympathetic to the concerns uh, that uh, they faced.
ตัดสินใจใหม่ของโซนี่ว่าในฐานะที่ เป็นประธานาธิบดี
Having said all that,
คงจะต้องพูดให้ชัดว่าเราคือคนอเมริกันเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่เชื่อในเรื่องของการแสดงออกอย่างไม่จำกัด
yes, I think they made a mistake. You know, in this interconnected digital world,
สิทธิเสรีภาพและสิทธิในการแสดงออกของศิลปิน
there are going to be opportunities for
การตัดสินใจของโซนี่และโรงภาพยนตร์ที่จะฉายหนังทำให้คุณผู้ชมสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัว
hackers to engage in cyber assaults, both in the private sector and the public sector.
เอง นะครับและเราก็จะพร้อมรับกับผลที่จะเกิดขึ้นโอ้โหส่วนทาง เอฟ บี ไอ เองนะครับที่พุ่งเป้าของการก่อร้ายก่อการก่อการร้ายขโมยข้อมูลของ Sony Pictures นั้นว่ามาจากทางประเทศเกาหลีเหนือนะครับก็เห็นชอบร่วมกันว่าควรจะฉายภาพยนตร์เรื่องนี้
เนาะ โอ้โฮ
นะฮะ ซึ่งทางนักแสดงนำนะครับซิสโลแกนกับเจมส์ฟรังโกเองก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่หลายๆคนจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้และก็ขอบคุณไปยังประธานาธิบดีบารักโอบามาอีกด้วยครับ
Mister Rappaport, I'm Agent Lacey with Central Intelligence. You two are going to be in a room alone with Kim.
เนี่ย
อื ม คือถ้าไม่ได้ฉายก็อาจจะแบบอเมริกาอาจจะเสียหน้าอะไรอย่างนี้ไงแค่คำขู่แค่นี้เหรอ
เออแต่แบบโอ้โหมันดูแบบมันคือมหากาพย์จริงๆแล้วมันครอบคลุมไปทุกสาขา
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยระบบคอมพิวเตอร์ที่เกาหลีเหนือล่มอยู่นะ
ตอนนี้เหรอ
เออแต่ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรเมื่อกี้ฟังข่าวตอนออกมา
คือคือจะบอกว่าอเมริกาอาจจะลุยกลับ
ไม่รู้ไงโอ้ เป็นปัญหาระดับชาติค่ะอันนี้
นะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปกับไฮโซแฮปเพนนิ่งน่าจะ work สุด <laughs> เดี๋ยวเบรกกันสักครู่ครับ